ตัวน้องพี่สักครั้ง ขอผู้ฟังให้กำลังใจ
อู้ถึงผีตามที่เคยฮู้ฟังจากเขาอู้มันมีลวงลายคนเสียชีวิต เขาห้องผีตายผีหญิงผีชายมีไปกูดาน ผีดิบผีพงผีดงผีบ้าน ผีตายกลมมานพลายยักษ์ แต่ก่อนอ่อนหลัง เขายังบ่นัก มีมักเกิดขึ้นตึงวัน ตัวผีแต่แต่ไผบ่ได้หันมีแต่เสียงมันหลอกหลอนชอบแกล้ง กลางวี่กลางวัน ที่หันที่แจ้งผีบ่แสดงแน่ชัด ผีป่าผีเมืองผีบ้านเสือวัด ผีปกกะลงปงดอย ตึงผีอีค้อย อีหุ่มกองกอยแถมผีตาม้อยและผีเฝ้าห้าง ผีตายห้าหง ตามดงป่ากว้าง ผีตายกลางตางก่อนนัก การขนเตียวกายมันจ้างปากตัก ฮือได้สะดุ้งขวัญอ่อนเจ็บไข้ปวดเนื้อเพราะผีหลอกหลอนฮือเลี้ยงไก่ปอนมาดำกำกี ตามเมื่อตามหมอตักตายอย่างอี จากมีบ่มีต้องเลี้ยง ตึงเล่ามูลีเงินคำบาทเพียง ใส่ไปฮือเสียงครบครันส่วนผีกะนั่นเขาบ่เลี้ยงกัน หาหมอเสกยัน มาไล่เอาเจ้า คนขวัญอ่อนนาผีกะหุ่มเขาต้องเลี้ยงขู่เคียนเอา ไล่ซับ หันไหวเสกมนตัวสั่นพับพับ ขยับออกได้ทันที ห้องเจ็บปวดเนื้อ ก็ไปบนผีหายสบายดี จะเลี้ยงน้ำเขา จิ้นป่าอาหารมูลีและเหล้า แป้งสะตวงเอาใส่ไว้ ส่วนว่าผีโพงกินอ้วยขี้ไร ซ้อหาเขียดได้กลางนา ไล่จับไล่ยับ กำแข้งกำขาก่อนว่าได้มาบอกแกงบ่ตูม มันมักของข้าวบ่เผาฮือลม กินกินดมดมเหมาะล้ำขี้หมาปื้นจาน ที่มันเป็นน้ำของเหลือถอกความง่ายตอนผีโพงดำนั้นมันหากินตอน มืดค่ำอ่อนจอนเสาะลักเสื้อผ้า อย่างพวก เตียวในเอาไปเกียกหน้าเลียดมหมดนาบ่ไหว ผีเพศนั่นนาสูงล่ำเก้าไม่ ส่งเสียงหวยให้อาจิน เข้าเหี่ยขวงวัดเก็บเอามากินตามเคยได้ยินเปิ้นเล่าแต่ต้น ส่วนผีตามอยจ้างลักเล่นกล คนลับเมื่อแรงคนคือ พวกผีตองเหลืองเสื้อผ้าบ่ซื่อตามเปิ้นบอกฮือยืนยัน นุ่งห่มใบไม้ หลายคนกับกันที่อยู่ของมันสูญดินสูญยา ที่จริงกะคนรูปทรงใบหน้า คนธรรมดานี่แหละ อู้ถึงเรื่องผีมานี่เยอะแยะ บอกแน่หมอกอีปอดีคนเฮาสุดท้ายต่างตายเป็นผี บ่เว้นจนมีชั่วดีหนุ่มเฒ่า ผีมีบ่มีบ่ดีกว่าเจ้า ผียังกั้นเฮามนุษย์ หลอกเก่งเหลือผีบ่มีพิรุธเป็นจุดที่ต้องระวัง หลอกฮือเฮาฮัก หลอกฮือเฮาหวังหลอกฮักกับจังหลอกฮือเสียนา หลอกเอาเข้าของเงินทองเสื้อผ้าหลอกเสียเวลาก่อนนัก ผีบางตัวเวลามันตัก มักบอกเลขฮือแถมตัว พ่องปอร่ำปอรวยก็ย้อนผีเนอเจ้าเล่าฮือฟังเต่าอีเต่านี่ก่อน และนายเฮย คนตุกคนจน คนมั่งคนมีคนดีคนให้กะตายหมดไม่เป็นดิน สุดแต่ตุพระผู้ทะลงศีลยังม้วยจีวินนอนตายความหน้า รอเอาอะหยังป่อลุงแม่ป้าแผ่นพระสุธายังมั่ง บาหินดินผาก้อนเต่าหัวจ้าง ยังหู้แตกบ้างเป็นหอย หิหาไปเตอะ บ่ท่าไปขอยเงินกองเต่าดอยก็เอาไปตึงบ่ได้เอาไปตึงบ่ได้ ยกมือไหว้สาเอาอาปีน้องตัวโขงเขตห้องลั่นนาสยาม เสียงสะล่อซอซึงดังมาแล้วครับเป็นอันว่ารายการ นั่นมีหยัดจันครับมาปะมาพบกันท่านผู้ฟังแถมแล้ว ปะกันตัดตินีตึงวันตึงวันครับ วันนี้มาขึ้นข้าวเก้ารายการครับข้าว ก่อนไก่แต่งแต้มโดย หลวงพ่อปุรีธรรมวโรครับ วัดม่อนศิลาอาสน์ ตำบลตาอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงราย วันนี้ท่านเจ้าหลวงพ่อ ปุรีธรรมวโรเปิ่นได้ก้อนเรื่องผีผีผีครับพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ที่เฮากลัวๆนั่นนะครับ บางพ่องยังบ่เคยหันผีเป็นตัวจะได้ <laughs> ได้ยินเปิ้นว่าผีผีก็กลัวแล้วเพียงแต่ได้ยินชื่อ ก็กลัวแล้ว นะครับมันมีหลายผีเนาะผีกะผีตายโหงผีตายห่าผีป่าผีดงผีเพศผียักษ์ ผีปกกะลงผีสือ นี่ผีเพศนะเปิ้นเล่ากันทั้งนั้นเวลาอยู่วัดเป็นขโยมเปิ้นก็บอกว่าระวังเด้อ <laughs> เป็นผีเพศเด้อ ระวังไปปะผีเพศเด้อลักกินของสังฆะเอาของสังฆะมาบ่ได้รับอนุญาตเป็นเพศเป็นผีเด้อ ครับ มันมีสปะผีครับอ่าเปิ่นมาเล่าให้เฮาฟังเปิ่นให้เฮากลัว บางอย่างบางเตื้อก็เป็นกุศโลบาย ฮื้อลูกหลานตานเต้าได้กลัวในสิ่งที่บ่ควรยะควรทำนี่ นะครับอย่างผีสางนางไม้ ในป่าในดงต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเปิ้นว่าต้นไม้ใหญ่แล้วแต่จังจักมีผีนะคนงามคนดีจังมีกูเฝ้านะกะ <laughs> พี่น้องทั้งหลายเพราะฉะนั้น มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของคนสมัยแต่ก่อนเวลาเก้าไม้ก็ตอกต้นใหญ่ๆในป่าในดงเนี่ยเป็น การจุ ฮือคนกลัวผี ว่าก้นไม้ใหญ่นี่มันย่อมจักมีผีสั่งสิ่งสถิตอยู่คนก็เลยบ่กล้าฟันไม้ครับพี่น้องเอ๋ยบ่กล้าทำลายไม้ แต่บัดเดี๋ยวนี้เรื่องผีคนเฮานี่มันบ่ใครกลัวกันให้แล้ว ฟันหมดครับเก้าไม้ใหญ่เก้าไม้น้อยฟันหมดลากไปขายเอาไปเลือกขายกันหมด นี่ มันมีผีเปิ้นว่าอันครับแต่ว่าผีทุกชนิดที่ว่าไปแล้วนั่นหลวงพ่อท่านเจ้าเปิ้นว่าที่น่ากลัวที่สุดน่ากลัวยิ่งกว่าผีก็คือคนเนี่ยครับ <laughs> อันนี้เน็ตเฮ้ยที่เดือดนั้นสันเล่าเดือดร้อนกันถึงวันนี้ก็ย้อนคนใจผี นี่ โต๊ะกินซุยกินนะครับป้นกินญาติกินเอออย่างแต่คืนนี้หันคลิปที่เขาเอามาออกครับพี่น้องรวมคลิป เกี่ยวกับทางด้านมิจฉาชีพทั้งหลาย นะครับอยู่บนท้องถนนไผ่ใส่แก้วแหวนแสนจริงครับขับรถเครื่องตัวก้นมา ขนาดโทรศัพท์มือถือนี่นะครับโทรศัพท์มือถืออู้อยู่เนี่ยเอาแนบหูอู้อยู่ข้างถนนเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโทรศัพท์มือถือที่เปิ้นมีก้าแปลงๆน่ะยังเฮานี่ไผบ่เอา <laughs> เครื่องสองสามร้อย น่ะเขาจะเอาก้าแปลงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทรศัพท์มือถือของคนรุ่นใหม่นี่วัยรุ่นวัยแล้วนี่ก้าเป็นสองสามหมื่นไปยืนอู้บิดงอดบิดแงดตามกลางถนนนั่นนะครับเป็นน้องเขาขี่รถเครื่องมาสัญญาณไปกำเดียว สร้อยแหวนแสนซิงเขาจะทอมด้วยก้นนะ สัญญาณไปกำเดียวครับพี่น้องทั้งหลาย อันนี้คือการกระทำของ คนนะครับน่ากลัวยิ่งกว่าผีนอกจากนั้นยังจุยังหลอกเก่งเหลือผีบ่มีพิรุธ เป็นจุดที่ต้องระวังหลอกฮือเฮาฮักหลอกฮือเฮาหวังหลอกฮักกับจังหลอกฮือเสียหน้า หลอกเอาเข้าเอาของเงินทองเสื้อผ้าหลอกเสียเวลาก่อนนัก ผีบางตัวเวลามันตักมันยังบอกเลขฮือแถมตัวยบางพ่องปอยโปโลยกำหวยนะท่านผู้ฟังเหยไปขอผี <laughs> บนบานศาลกล่าวขอบอกเลขสามตัวทั้งเตือกันหลันได้แท้ยังได้สตางค์กับผีครับแต่คนเฮานี่มาได้เนอพี่น้องเนอ กราบขอบพระคุณครับท่านเจ้าพระครู หลวงพ่อ ปุรีธรรมวโรครับวัดหม่อนศิลาอาสน์ตำบลตาอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายที่ช่วยส่งเสริมวรรณกรรมปื้นบ้านล้านนาข่าวห่ำกำซอในรายการข่าวเด่นเพลงดีหนานมีขี้เมี่ยงครับ